พ่อมันเล่าอยู่
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam ถามว่าเบื่อไหมที่จะอัพโหลดอัพคลิปอย่างเงี้ยบ่อยๆ เอาเวลาไปพี่จะเอาเวลาไปทำมาหากินแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายจะไม่ทำแล้ว เบื่อ ไม่ค่อยมีไลค์ไม่ค่อยมีอะไรเลยเซ็ง ก็อยากจะ บอกว่า คู่นี้เขาเป็นอะไรกันอ่ะมาตัดผมต้องมาด้วยกันแล้ววันนี้ด้วยกันอย่างเงี้ยเปิดตัวเขาไม่กล้านิดนึงค่ะน้องจ๊อบค่ะ วันนี้ มาตัดผมแล้วอันนี้ตัดช่างบ๊อบตัดให้นะคะอันนี้น้องซันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คนนี้ก็มาตัดผมเขาไม่ใช่แฟนกันที่มาเฉลยนิดนึงเดี๋ยวไปสร้างบาปให้กับลูกค้านะคะ <laughs> น้องเป็นลูกค้าทำผมตั้งแต่เด็กนะคะ เดี๋ยวไปสร้างบาปกัน เป็นเด็กเรียนตั้งแต่อนุบาลหรือเปล่าลูก
โอ้
ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไหนรู้จักกันได้ไง
โอ้ตั้งแต่อยู่ที่แจงอยู่อนุสาวรีย์แล้วมั้งครับ
ไม่ตอนเนี้ยเนี่ยรู้จักกันเนี้ย
อ๋อหมายถึงนี่เหรออนุบาลนะครับผม
อ่า
เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่อนุบาล
โตก็ตั้งแต่อนุบาลอันนี้เป็นเพื่อนรักนะคะ
ต่อยกันมารอบหลายรอบแล้วเนี่ย
ไม่ใช่แฟน หนูเคยแบบว่านอนด้วยกันแล้วมีละเมอไหมหอมแก้มจุ๊บๆมีไหม
อ๋อโอ้
ไม่มีเนาะ
หลับอยู่ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันครับ
อ๋อน้องนอนหลับอันนี้นอนหลับไม่รู้ตื่นมาเอ๊ะเป็นอะไรตูดแฉะๆ ไอ้น้องจ๊อบนี่เอง <laughs> อันนี้น่ารักนะสูงมากแต่งตัวเก่งเด็กพวกนี้เรียนที่ไหนนะน้องจ๊อบ
มหิดล
มหิดลน้องซันก็มหิดลนะเรียนด้วยกันอีกเหรอมหิดลอ่ะ
ใช่ครับ
เออ ก็ ติดตามน้องจ๊อบนะกับน้องซันนะคะเดี๋ยวตอนเสร็จอ่ะพี่แจ๊คจะไปเปิดพุงนั่นแหละเออใครอยากเห็นพุงน้องจ๊อบกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ <laughs> โอเค